โอ้กินโชว์เลย <laughs> เอากินโชว์เอา
เออกินเลย กินหน้าร้านเลย
กินหน้าร้านกินโชว์เลยใช่ไหม
อ้าวใส่ปาก
<laughs> โอ้ยมนุษย์ควันเหรอเนี่ย โอ้ตายตาย <laughs>
เมย์มั่งดิ เมย์